ที่พ่อจะพาชมบ้านหลัง
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ห้องอะไร
ห้องขายของ
อ๋อ ห้องขายของ อันนี้คืออะไรครับ อู้เขาปูกระเบื้องได้สามแถวแล้วครับ หืม นี่ครับลายกระเบื้อง
นี่ค่ะนี่
นี่ห้องไหน อันนี้มาดูห้องข้างในก่อน อ๋อ อย่าเพิ่งเหยียบครับ เดี๋ยวเพิ่ง
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดู ดูนี่วิธีการ
นี่ห้องใครครับ
นี่
ห้องพี่ อ๋อ สีสวยไหม
สวย
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรสีนะ
เย็นโด ตุ๊ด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 
เอามาครับ มาครับ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอาไปอีกห้องหนึ่งครับ
ตุ๊ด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 เดียว ต่อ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  ต่อต่อต่อ ตุ๊ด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 
อ๋อ นี่เป็นประตูหลังบ้านใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องปิดตอนคืนต้องปิดอย่างนี้ เผื่อโจรเข้าบ้านใช่ไหมครับ
แบบนี้
อ๋อ ปิดอย่างนี้
แบบนี้ เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้ลูกชาวก็ต้องออกมารดน้ำต้นไม้ตรงนี้
อ๋อ ต้องออกมารดน้ำต้น
พอนอนอยู่ก็ต้องปิดเปิดปิดอย่างนี้ครับ
อ๋อโอเค
ปิดไว้นะครับ ต้องปิดไว้นะ
อ่า เราต้องปิดไว้
ก็มีโจรเข้าบ้านเมื่อคืน
โอเค
เมื่อคืนนี้เห็นเห็นโจรเข้าบ้านนะ ต้องใส่เข้ามา
อ๋อ เก่งมากครับ เอาไปแล้วครับ เอาไปอีกห้องไหนครับ
ห้อง
ห้องสุดท้ายพี่เปาพาทัวร์นะครับ
ห้อง
อ๋อ มีประตูบ้านด้วย ไหนไหน มีประตูบ้านหลังนี้ครับ
มีห้องห้องน้ำ
อ่าห้อง
เป็นห้องน้ำศพ
ห้องน้ำเขายังไม่ทำก็เลยไม่ไปดู ยกขายกขา อ่า ปิดยังไง ปิดยังไง อ๋อ
ยังไง
ปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ นี่เขามีคำว่าทำกุญแจไป
มันเปิดยังไง เนี่ย ไปทำไมเปิดไม่ได้
หมุนหมุน พี่เปาลองหมุน เปิดได้ไหม โอ้ เขาล็อก เขาล็อก
ทำไมเขาหรอ
อ่ะ เราเข้าอีกร้านหนึ่ง แข็งแรงอยู่นะเนี่ย
นี่ค่ะ
อืม
นี่ไงก็เกิดมันเป็นแบบนี้
อ่ะลองเปิดลองปิดสิ อ่า โอ้ ใช่ นี่ไงอีกประตู เดี๋ยวลองเดินมาทางนี้
นี่ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
ปิดเลยครับ
เอาปิดอย่างนี้ นี่ครับประตูด้านข้าง
อันนี้เป็น ที่ฟังเพลงของพวกนี้
อีกอันหนึ่ง
สิ่ง
แล้วพี่เปามากับใคร
มา
มีผู้ติดตามไหม
นี่
อ๋อนี่เขา
หนึ่งคน
ผู้ติดตาม
หนึ่งคนมา
ไหนอ่ะดูด้านข้างสิเอาไปดูที่ตรงนี้ลมเย็นไหม
นี่
วิวดีไหม
สี่ป่ะ
อืมอ๋อพี่เปา เอาพกอะไรมาด้วยครับ โอ้ อ๋อ เวลาหิวน้ำใช่ไหมครับ
นี่
โอ้
ไม่มี
อ๋อ กุญแจบ้าน เอาไว้อย่างนี้
จะ
อ่า เป็นไร
จะเปิดจะเปิดจะเปิดให้มันเข้าไปได้ เปิดไหม
ไม่ครับ
คิดว่าจะเปิดไหม
เอาไป ไม่ครับไป
ไม่เปิดไม่เปิด อันนี้ครับ
สวยงาม แล้วดูด้านข้างมีอะไร ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวหมามันเข้า ปิดไว้ให้ช่าง มาดูด้านข้างครับ พี่เปาเขาพาทัวร์นะครับ อืม อะไรอีกครับ อ๋อ ด้านนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม
ใช่ครับมีแต่สี สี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 ข้างในเลยนะครับ
อืม สีใช่
อันนี้ไม่ใช่ของกินครับ นี่สี
หมดแล้วอันนี้สีหมดแล้ว เหลือแต่น้ำเปล่า นี่ก็น้ำเปล่า ไม่ใช่สีนะเนี่ย น้ำเปล่า นี่
อันนี้
อืม นี่ข้างบ้านพี่เปา นี่พี่เปา เอาฝากกดติดตามอะไรครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เปาก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย